ละ เออ ละเออละเออ
นายสุรัตน์คำเรือง หนึ่งในผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ป่วยด้วยโรคเลือดออกในสมองทำให้พูดไม่ได้ แขนและขาข้างขวาอ่อนแรง ต้องกลายเป็นผู้ทุพพลภาพตลอดชีวิต
เขานอนคว่ำหน้าคือ ตกจากโซฟาที่เขานอนนะคะเราก็ ส่งโรงพยาบาลเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเราอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกแบบ มันแย่มากมันทางตันหมดเลย นี่เป็นไรเป็นไรเป็นไรเป็นอะไรช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ทางโรงงานเขาก็ประสานกับประกันสังคมประกันสังคมเขาจะแนะนำเรามานะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรให้เราไปขอประวัติการรักษาของคนป่วยเพื่อ ตีเป็นทุพพลภาพ
ในยามที่เสาหลักของครอบครัวต้องล้มลง จนยากที่จะเห็นหนทาง แต่กลับเหมือนมีแสงสว่างที่ปลายทางขึ้นอีกครั้ง เมื่อนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพ ภายใต้โครงการ สปสมอบสุข เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้นายสุรัตน์และครอบครัว
ทราบว่าพี่สุรัตน์ประสบเหตุ หลายปีมาแล้ว แล้วก็เป็นสมาชิกของประกันสังคม ต้องรับการฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลา ก็เลยต้องแวะเข้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจชักจูงให้พี่สุรัตน์ รวมทั้งภรรยาเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการเข้ารับการฟื้นฟูให้พี่สุรัตน์เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขครับ
ประกันสังคมดีนะคะทำไว้เถอะค่ะเวลาเรามีวิกฤตเขาช่วยเราได้เยอะมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ